ไบสันลั่น2หมดกี่เพชรมาดูกัน ผมมีชิ้นส่วนอยู่แล้ว60อันจากคลิปที่แล้วนะครับทุกคนมาเดี๋ยวผมจะลุยเลยครั้งแรก100เพชรนะครับ ได้เลยหรือเปล่านะวันนี้ปืนออกเลยหรือเปล่า21อันนะสุ่มฟรีสุ่มฟรีปั๊บโอ้โหได้2อันเว้ยแป๊บ150ปึ๊บปึ๊บเฮ้ย ได้อะไรวะ เฮ้ย กระเป๋าว่ะ ได้กระเป๋าว่ะ มาดิวะ เดี๋ยวเราจะเหมาทุกชิ้นเลยปั๊บปืนออกเลยได้ป่ะโหได้12อันน้อยมาก ปึ๊บ14 16 24อุ้ยได้เยอะนะเนี่ย24เนี่ย18มา ปั๊บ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 โอ้โห20ปั๊บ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 18ใช้379อันในการแลกนะครับใช้เยอะมากเลย ปึ๊บโอ้โห ใช้เยอะจังวะ ปั๊บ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 โอ้โห100อันไม่ออกเลยเว้ย อันเมื่อวานยังออกอยู่นะเว้ยคุณดูแต่นี้ไม่ออกเลยว่ะ สงสัยดวงหมดแล้วว่ะ เหลือ18ปั๊บ15ปั๊บ18ว่ะ ปึ๊บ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  ไม่ออกเว้ย ปั๊บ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 16อันครับ ปั๊บ17อันนะ ปึ๊บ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 ครบยังวะ400ชิ้นมา แลกเลยครับนี่ได้มาแล้วโอ้โห อุ้ย โอ้โหใบสันรวมร่าง เฮ้ย โอ้โหโคตรเท่อีก19อันนะครับเราสุ่มเลยปั๊บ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  โอเคครับโอเคเดี๋ยวเรามาแลกเลยนะจ๊ะเรียบร้อยอันนี้คืออะไรเนี่ยกล่องสิ้นใจนะครับสวมใส่เลยเราหมดไปทั้งหมดก็คือ 3,100 เพชรนะครับเราเหมาทุกชิ้นนะโคตรเกลือตอนที่เราเอาปืนไว้ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับเหมือนลูกซองทะเลทรายเลยตอนถือมาก็จะเป็นแบบนี้โอ้โหโคตรเท่ดูดิ โอ้ลั่นจัดโอ้โห อุ้ยลั่นเกิน อุ้ยลั่นไปลั่นไปเฮ้ยเฮ้ยโคตรลั่นไม่มีไม่ได้แล้วอย่าลืมไปจัดมาครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูด้วยการสุ่มแบกแชทโลกเลยครับมาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่าฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้แล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ let's go อ๋อนี่ไงเจอแล้วตรงนี้ ตรงมาร์คมีนะเพื่อน หลังเข้า ดาว มาดิ
Double kill.
2 คิวแล้ว2 คิวแล้ว2 คิวแล้วมาดิวะ
มีอยู่หอดูดาวอ่ะมันอยู่ข้างบนอ่ะ ข้างบน ข้างบนนั่นแหละสูงสูงอ่ะ
Triple kill.
มาดิ ดาวไหม สวย
Quadra takedown.
ลุยครับลุยครับลุย ดาวหนึ่ง
Need money for items. Quadra kill.
มาเด้ ดาวแล้วหนึ่งดาวแล้วหนึ่ง อยู่ไหนอีก มันต้องอยากมาชุบเพื่อนแน่เลย อุ้ยตรงนี้ อุ้ย
มีสองตัวอยู่
ไหนวะ ดาว
บนบ้านข้างบนบ้าน
Dominating.
ไปตู้แน่เลย เอ้าเหรียญไม่พอเหรอ เหรียญไม่พอเหรอเหรียญไม่พอเหรอมันหนีเว้ยคนดูมันหนีเว้ย มันหนีเว้ยคนดู ไปตรงตู้แล้วไปตรงสลิงโดดแล้วไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ยตามมันไปเว้ย ตามมาตามมาตามมา ไล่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 เราไล่เลยเราไล่เลยเราไม่เคยหวั่นเกรง เบี่ยงนิดนึง มันจะไปตู้นี่ว่า ทันไหมวะ มันจะไปตู้เว้ยมันจะไปตู้เว้ย มันจะไปตู้เว้ยเขาดู ต้องสกัดดาวรุ่ง นี่เลยอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย มันจะขึ้นไปข้างบนเว้ยมันจะขึ้นไปข้างบนเว้ย ไปทันปะวะ เฮ้ยไม่ทัน เชี่ย ไป ปั๊บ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 ตาม นี่ตามด่วนเลยไม่ต้องห่วง เราไหวอุ๊ย อุ๊ย นี่ไง เรียบร้อย ไปให้สุดนี่ไงโดนเราไงคอนโด นี่ไง อุ๊ย นี่ไงดาว ไปเจอปุ๊บเราโดดใส่เลย
Rampage.
พันยาก่อนเฮ้ยมีตัว สวย มาดิวะเรียบร้อย ไปกันต่อครับผม
Wow, full team's back from the ashes.
ไปครับไปครับใครจะไปด้วยครับ ครับใครจะไป ใครจะไปก็ขึ้นมา ใครจะไปก็ขึ้นมาครับ เข้าวงก่อนแล้วนึงให้แบบบัฟมันเลิกติดก่อนอุ้ยมีตัวว่ะ มีตัวว่ะ
Flaming glory away. Who's gonna bring home the trophy?
ดาวหนึ่ง อุ้ยดูตัวเอง ดูตัวเองก่อน รถมา รถใครวะ
Killing spree.
สวย
Killing spree.
ไม่รู้หรอกไม่รู้หรอกใครอะเอาหมดอะ มาดิ มาดิวะมาดิวะมาดิวะ มาเด็กก็มาเด็กก็มาเด็กก็มาเด็ก
One team's gone.
มาเด็กก็มาเด็กก็มาเด็ก
Looks like their flame snuffed out.
เย้ เกือบหลับแต่กลับมาอยู่ มาดิ ล่วงขึ้นรถเฉย ไม่เนียนนะไม่เนียนนะน้อง ไม่เนียนนะพี่บอกก่อน จะตายจะตายเจ็บมากโอ้โหโดนลัดเพื่อนเราลัด สวยครับสวย สวยครับเพื่อนสวย แต่จะสวยกว่านี้ถ้าผมได้คิวอ่ะ <laughs> นี่ไงว่าละ ต้องมีตัวแถวตู้แน่เลย เอ้าเฮ้ยโอ้ยโดนหลังยิง เวรกรรม นะก่อนเพื่อนสวยขอบคุณครับโธ่ อะไรโดนหลังเฉยไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนโอ้จบเลยโดนหลังเฉยเลย จบจัด โดนหลังยิง มาเด เราขึ้นไปเก็บของก่อนได้ป่าวะ อุ้ยเราจะตายวงไหมเนี่ย อุ้ยเราจะตายวงไหมเนี่ย อุ้ยเราจะตายวงไหมเนี่ยเพื่อน เราจะตายวงไหมเนี่ยเพื่อน
Wow, full team's back from the ashes.
เอาปัญญาก่อน โอเค ขอยาหน่อยยา ฉันต้องการยา
You feel the heat? The arena's getting crazy.
เอาเพื่อนไปไหนอ่ะ เราไม่มียาเว้ย ชิบหายละ ขอยาหน่อยขอยาหน่อยขอยาหน่อยยาไม่มีโอ้โหเลือดไม่มีอะไรไม่มีเลย นี่ไงเอ้าโดน ใครรัดอ่ะ
One team's gone. Looks like their flame snuffed out.
เฮ้ย ใครรัดกูวะ เฮ้ย ใครรัดเราอ่ะ แปลกๆโดนรัดว่ะ ตรงนี้เหรอ โดนรัดเว้ยโดนรัดเว้ยเมื่อกี้ ไอ้นี่แน่เลย มาเดี๋ยวกูเจาะแม่มเลย ชาร์จ มาเดี๋ยว
One team's gone.
นี่ ดูปืนใหม่ดิคนดูโคตร ดีอ่ะ
Flame snuffed out.
คือแบบตอนแรกผมมองโบปืนนี้จัดเลยนะเว้ยพอมี skin เท่านั้นแหละคือผมเอาเลยอ่ะคือผมเอาโหดเลยอ่ะ ตอนแรกผมมองโบมันเลยนะเว้ย skin เนี้ยเอ้ยปืนเนี้ยแต่พอแบบมันมี skin ปุ๊บแล้วคือโหดเลยเว้ย
Blazing Showdown!
จากมองโบสู่
The final champion's about to be crowned.
โหด เลย ผมว่าโหดเลยแหละ อยู่ข้างบน แชมป์แล้วเนี่ยมันไม่ลงมาเราชนะเนี่ย ชนะแล้วเนี่ย ผมไม่ยอมลงอ่ะ ไม่ยอมลงมาเว้ยโอ้เรียบร้อยชนะแล้ว มาดิครับ ก็มาดิ โอเคครับดูสำหรับใครชอบคลิปนี้หรือว่าชอบ skin ปืนนี้ฝากไลค์ฝากกดติดตามให้เราด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย